วันนี้เราจะมาอยู่กับ Game Frutti Dino นะครับ กิจกรรมของเดือน 5 ก็มาใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะแล้ววิธีร่วมกิจกรรมทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมกันเลยนะครับ ของเดือนนี้ เงินรางวัลรวมกิจกรรมนี้นะ เดือนนี้คือ 4,680 ดอลลาร์นะเขาบอกก็เหมือนเดิมครับ กิจกรรมส่วนใหญ่คือการเล่น Frutti Dino Story นะ ก็ต้องไปโหลดมาเนาะยังไงเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลด Game กับลิงก์กิจกรรมผมจะแนบไว้ที่ข้างล่างเนาะ แล้วก็มานี่ครับ กิจกรรมแรกคือวันที่ 3 ถึงวันที่ 12 นะ อันเนี้ยกิจกรรมแรกเลยที่เราจะทำได้คือเขาให้เราเลี้ยงไดโนเนี่ย Frutti Dino ให้เกินเลเวล 10 ตั้งแต่เลเวล 10 ขึ้นไป แล้วเราก็เอามาโพสต์ลงใน Twitter เนาะโดยที่ต้องมี Hashtag Frutti Dino แล้วก็ Hashtag FDS นะฮะ Adventure เนี่ยต้องแฮชแท็กนะย้ำนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือต้องใส่ Frutti Dino Story ลงไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนตัวนี้เนาะ Frutti Dino Story ID เนี่ย ตรงนี้นะนี่กดตรงนี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนาะ User ID กดตรงนี้แล้วมันจะ Copy มาได้เลยนะครับนี่ครับคือเลขตรงนี้เนาะ เลขตรงนี้เลย เอาไปใส่ด้วยตอนที่เราลงที่ Twitter เขาบอกว่าถ้าเราไป รีวิวใน Google App เขาก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะ ยังไงก็ไปรีวิวด้วยละกันลองดูนะครับ ส่วนรางวัลกิจกรรมแรกจะเป็น 200 เหรียญ FDT เนาะเป็นเหรียญของ Game นะครับ แล้วก็ 3,000 Amber Shard Amber Shard ก็สำคัญนะ เอาไว้อัพบ้านครับ นี่เลย อันนี้คือผมอัพมาเลเวล 27 และอีก 3,000 ก็จะเต็มแล้ว ซึ่งเพื่อนๆควรจะหามาเยอะๆนะ เพราะว่ากิจกรรมสุดท้ายต้องอัพบ้านให้เต็มด้วย เรามาดูกิจกรรมที่ 2 กัน กิจกรรมที่ 2 วันที่ 10 ถึงวันที่ 19 อันนี้เงื่อนไขคืออัพบ้านให้เลเวล 15 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปตัวต้นไม้นะครับ แล้วก็แฮชแท็กนี้เหมือนเดิม ใส่ ID เหมือนเดิมเนาะ อันนี้รางวัลก็จะเป็น 40 Amber Shard รางวัลที่ 3 อันนี้ครับ ของสำคัญเลย ตั๋วมิ้นฟรีของลูกี้นะ มีมูลค่า 25 ดอลลาร์ 800 กว่าบาท อันนี้วันที่ 17 ถึงวันที่ 26 อันนี้คือเราให้เลี้ยงไดโนนะครับเลเวลให้เลเวล 30 เนาะเขาบอกว่าให้เราลิงก์ Game อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งการลิงก์อ่ะผมเคยทำให้แล้วว่าทำยังไงเนาะดูได้จากเดี๋ยวผมจะเอาคลิปอีกคลิปหนึ่งแปะไว้ใน description ข้างล่างเลยเนาะว่าวิธีการลิงก์การทำอะไร แล้วก็ส่วนการก็เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็คือตัวไดโนของเรา แล้วก็ให้ถ่ายตัวนี้ไปด้วยนี่ Evolution E4 ก็คือตรงนี้นะครับ screenshot ไป อันนี้จะเหมือนกิจกรรมแรกทำเหมือนกันเลย แล้วก็แฮชแท็กเหมือนเดิม user ID เหมือนเดิม ก็กิจกรรมสุดท้ายของเดือนนี้ ก็จะได้ตั๋วลุ้นฟรีเหมือนกัน มิ้นฟรีอีก แต่ว่าเดือนนี้มีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ได้ตั๋ว2ใบเลยนะ แล้วก็แถมเงินต่างหากอีก 200 USDT อันนี้ในที่ผมบอกในอย่างสุดท้ายต้องอัพบ้านให้เต็มเลเวล30 ให้ถ่ายรูปบ้านมา แล้วก็ Amber Tree Info ให้เขาด้วย Amber Tree Info น่าจะ น่าจะตรงนี้แหละ คงลากมาสุดข้างล่างแล้วก็ถ่ายนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ user ID แล้วก็ hashtag เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวผมเห็นมีตรงแรกเมื่อกี้ เขาบอกว่า Special Attendance สำหรับคนที่จอยทั้ง 4 เฟสเนี่ย มีสิทธิ์ win Special Reward ด้วยนะ ก็คือ 1,000 USD ดอลลาร์ให้ 10 คนนะ 10 คนก็ว่าคนละ100 ดอลลาร์ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท อันนี้แล้วแต่ดวงครับ แล้วแต่ดวงเลย แต่ต้องร่วมกิจกรรมทั้ง 4 อันนะ แล้วคงจับฉลากทีหนึ่งว่าใครจะได้นะครับ เราก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะ แปลว่ารางวัลได้ทั้งหมด 5 ส่วนนะ 4 ส่วนหลัก แล้วก็ special สำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมทั้ง 4 ตัว ทั้ง 4 เฟสของเขานะครับ นี่เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะว่าจะร่วมกิจกรรมยังไงดี ครับ การเข้าเกมก็ไม่มีอะไรนะ เราก็โหลดเกมมาปุ๊บ แล้วเราก็ล็อกอินด้วย Gmail ก็ได้ครับ ง่ายๆดี ทีนี้เรามาดูกันครับ การเล่นเกมของเรา การอัพบ้านนะ ก็เนี่ยพอดีผมมีเหรียญถึงพอดีเนาะนี่ ผมก็จะอัพเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 1,900 เนาะ ไอตัว Yellow Shard เนี่ย ไอตัว Shard Gem เนี่ย ก็จะอัพเนาะ ผมว่าผมจะเอานี่ก่อนละกัน ผมจะเอาตัวนี่อันไหนก็เหมือนกันแหละ <laughs> แอปมันก็จะมีการตกแต่งเพิ่มปึ้ง นี่ผมอีก2วิก็จะเต็มละ แล้วทีเนี้ย ไอตัวที่ผมล็อกเนี่ย ผมเคยพูดบอร์ดคลิปเก่าแหละรอบหนึ่งก็คือเนี่ยตัวเลเวล30 ผมก็ล็อกไว้เนาะ เพราะว่าตัวเนี้ย ผมเลี้ยงมาได้ดีอยู่เนี่ย ได้ limited part มาหมดเลย ทีนี้คลิปเนี้ยผมจะไม่พูดสอนการเล่นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดี๋ยวผมมีคลิปที่แล้วที่สอนไปแล้วนะครับ คลิปนี้ผมจะเน้นการร่วมกิจกรรมว่าทำยังไงนะ พอดีเลยตอนนี้ผมมีตัวหนึ่งที่ผมจะทิ้งพอดีครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันไม่ได้ ตัว Purity Part อะมันไม่ตรงอะ มีแต่ Limited Part ไม่เป็นไรทิ้งครับ เนี่ยครับ กดทิ้งเลยได้ 38 บายบาย แล้วก็ตัวใหม่ก็จะมาครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำโลกกิจกรรมกันนะครับ ชื่อโดโด ไหนผมมีอะไรมั่งเนี่ยที่สำเร็จแล้วมะพร้าว อันนี้ตัวกล้วย แตงโมไปเอาตัวส้มเดี๋ยวไป ตัวส้มผมก็มาตรงรูนเนาะกินส้มกัน เป้าหมายคือกิจกรรมนี้คือเลเวล10นะเลเวล10เลเวล10เลย พอเลเวล10เราก็จะร่วมกิจกรรมได้ทันทีนะครับ ขอค้นหานะ ระหว่างเล่นอย่าลืมดูนะเนี่ยมี Daily Pass เนี่ยเราต้องเก็บตรงนี้ทุกวันเลยนะถ้าอยากอัพป้ายได้เยอะเนี่ยเพราะมันได้เยอะเนี่ย130 75 90เนี่ยเยอะเยอะถ้าไม่ทำผมว่าอัพบ้านได้ไม่เต็มอะ ให้ทางกิจกรรมสิ้นเดือนเลเวล30นะผมว่า โอเคเราลองเล่นดูนี่ เลเวลแรกไม่ค่อยมีอะไรเพื่อนๆ กินอะไรทำอะไรไปเถอะเพราะสุดท้ายแล้วเอาผลไม้อะไรก็ได้แหละ เป็นร่างไหนก็ได้ร่างแรก เลเวล5เดี๋ยวพอเลเวล5ก็จะเป็นกายร่างร่างแรกปึ้ง ครับเลเวล5ปึ้ง ได้กล้วยแล้วหรือเปล่าเนี่ย ปักปัก โอ้ได้สับปะรดโอ้นี่คืออย่างนี้เพื่อน จุดแรกที่ยากคือเนี่ยร่างแรกเลยนะถ้าให้ ได้ Priority Pass อันแรกเลยอันนี้ผมยังไม่เคยได้เลยคือตัว eyes กับ ตัวตากับปากเนี่ยสมมตินี่กล้วยกล้วยไอ้ตรงล่างมันก็ต้องเป็นกล้วยด้วยซึ่งมันยากมากผมไม่เคยตรงเนี่ยอย่างเงี้ยชอบตรงแบบเนี้ยตรง2แล้วไม่ตรง1ตรงนี้ทุกทีเลย ผมยังไม่เคยได้แบบนั้นสักที แบบยากมาก ผมก็เลยปล่อยไปตรงนี้อ่ะนี่ผมได้ร่างนี้นะ สับปะรดเหรอสับปะรดสับปะรดอยู่ในทะเลทราย ทีนี้เราก็จะ ให้เขากิน สับปะรด ครับ ให้เขากินสับปะรดไป ไอกินเข้าไปเจ้าฟุตตี้จะได้แข็งแรง ฟุตตี้ฟุตตี้ ลองรีบปั๊มให้เลเวล6ครับ อันกินสับปะรดไว้ก่อน มัน คือกินเกินได้นะหลอดอันนี้จะเพิ่มแต่ว่ามันไม่มีผลเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนร่าง พอผมก็จะไม่ค่อยกินแล้ว เน้นกินหาของแหละ โอ้ได้พอดี quest อันสุดท้ายของผมวันนี้อึ๊บ daily quest เก็บไว้เก็บไว้ ขาดอีกเวลหนึ่งนะเลือดหมดก่อนเอากลับไปอยู่บ้านก่อน เมื่อกี้ที่ผมพูดว่าเนี่ย เห็นปะมันเต็มแค่6เห็นไหมตรงเนี้ย การแปลเป็นสับปะรดให้เป็น39เพราะผมอยากให้แปลเป็นสับปะรดอ่ะ เพราะตอนนี้เราล่างสับปะรดจะได้เป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเพิ่ม ผมต้องรอสักพักหนึ่งยังไงเดี๋ยวผมจะวาร์ปเลยนะครับว่าแบบได้มาพอสำหรับไปเล่นต่อนะเดี๋ยวเจอกันตอนนี้ HP ก็มาที่31แล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ ครับ ชึบชึบถ้าจารย์เจอพวกเนี้ยมันจะช่วยให้เรามีสิทธิ์ลุ้น Limited Part ไอ้พวกอุปกรณ์สวมใส่ได้ ติดได้ง่ายขึ้นเนาะเวลาพัฒนาร่าง ถึงไม่นอ ใช้ครั้งละ5ไม่ถึงอีกแน่เลย ได้แค่3ที ถ้า2ทีนี้เจอไอเทม2รอบติด อาจจะถึง ไม่เจอนะ โอเคเราไปอีกแมปหนึ่งเพื่อไปค้นหาของ ครับมันมาถึงเจอของ เจอของ ไป ไม่เจอ ครับต้องรออีกแล้ว HP กลับมาอีกแล้วครับ ไปทำให้เป็นเลเวล10อาบน้ำดีกว่าไหมอาบน้ำดีกว่า ให้มันอาบน้ำ อาบน้ำนี่ต้องไปแมปทะเลเท่านั้นเลยแล้วกดที่น้ำได้เลยครับ ก็จะกระโดดลงไปอาบน้ำตุกตาบเพิ่มหลอดน้ำเนาะ หลอดน้ำนี่ไม่ใช่หิวน้ำนะอาบน้ำ โอ้ย เลือกฝั่งนี้จะวิวัฒนาการเฉพาะเป็นผลไม้ ถ้าเลือกฝั่งนี้จะวิวัฒนาการทั้งผลไม้และไอเทมพิเศษ Limited Part เนาะ ผมจะชอบเลือกอันนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันจะรวม2อย่างเข้าด้วยกันว่าจะได้อะไร Limited Part Limited Part เงี้ยวไม่ตรงสายนะ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ตรงสาย มันจะไม่ขึ้นเลย ถ้าได้ Limited Part ได้เป็นอุปกรณ์สวมใส่เนาะ มันจะขึ้น Limited Part แต่ถ้าตรง เช่นเราเป็น สับปะรด ถ้าโผล่หัวหมวกเป็นสับปะรดก็จะได้ ตัว Purity Part มา1นี่ไม่ตรงครับ อันนี้คือปกติผมจะทิ้งเลยเนาะ แต่เดี๋ยวจะทำกิจกรรมให้ดูนะ ว่าเขาให้โพสยังไงเนาะ เดี๋ยวผมก็จะแคปรูปเนาะ ซึ่งเราก็จะแคปรูป เขาบอกว่าให้อยู่ใกล้ต้นไม้นะในรูปนี้นี่ เขาบอกอยู่ว่า ใกล้กับต้นไม้ Amber Tree ก็คือต้นนี้ พอเราแคปตัวไดโนอยู่ใกล้ต้นไม้เนาะคำว่าอยู่ใกล้ ผมก็พยายามให้มันเห็นต้นไม้เยอะๆนี่แหละ เพราะว่าเข้าไปใกล้เนี่ย พอเข้าไปใกล้อ่ะฉากของผมมันเยอะอะของตกแต่งมันเยอะมาก มันบังไดโนไม่เห็นเลย ผมก็เลยจะแบบยิงไปไกลๆเนาะเนี่ยรูปที่ผมแคปได้จะหน้าตาประมาณนี้นะ ประมาณนี้ที่ผมแคปไปนะครับ แต่คิดดูดิ ว่าถ้าผมไปอยู่ข้างในอ่ะถ่ายไงไม่รู้ผมคิดไม่ออกเลยมันบังหมดเลย ผมเลยต้องรอให้มันเดินมาข้างหน้าถ่ายซูมนี้ดีกว่า แล้วก็เขาให้ถ่ายตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือตรงนี้ครับ Evolution Info เนาะ นี่ไหนน่ารัก แล้วก็แคปไป แล้วก็เอาไปลงเนาะ ต้องไปลงต่อ หลังจากที่เราแคปตัว Evolution Info เรียบร้อยเนี่ย จุดสำคัญที่ยังขาดไม่ได้เลยก็คือ User ID ถ้าเพื่อนล็อกอินเข้ามาเล่นครั้งแรกปุ๊บพอเล่นเสร็จพอกดดูมันจะยังไม่มี มันจะขึ้นว่าเขามันยังไม่ได้ลิงก์นะ ทีนี้การจะลิงก์ทำยังไง ผมให้เพื่อนให้มาที่ fruttidino.com นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ แล้วเพื่อกดมาที่ ถ้าเพื่อนยังไม่สร้างก็ให้สร้างเลย ก็ล็อกอินผ่าน Gmail ได้เลย ผมแนะนำว่าถ้าใช้ Gmail ตัวผมนะ ผมจะลิงก์ อีเมลในตัวเกม Frutti Dino Story กับตัว Account Frutti ผมใช้อีเมลเดียวกัน แต่ถามว่าจำเป็นไหมมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะสุดท้ายมันก็ลิงก์ผ่านทางเว็บได้อยู่ดี แต่ผมพยายามใช้เมลเดียวกัน ง่ายต่อการจัดการเนาะ เมื่อกดมาแนะนำก่อนเลยพอสมัครเสร็จลิงก์กับ Gmail ปุ๊บ กด Wallet เนาะซึ่งกระเป๋าตรงนี้มันจะไม่เกี่ยวกับ MetaMask นั่นเพื่อนเป็นแยกมาต่างหากของเกมเขาเลย เป็น บนเชน BNB เหมือนกันแหละแต่เป็นกระเป๋าแยกออกมา เพราะผมเดาว่าเวลาได้รางวัลเป็น BNB หรือ FDT เขาน่าจะโอนเข้าทางนี้นะ ผมเดาเอา นะฮะ แล้วก็จุดสำคัญตัวหนึ่งก็คือ Game Account นี่เลยตรงนี้เลยเพื่อน คือตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ Connect เนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นว่า Linked นะ เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้จะตรงกันเห็นป่ะ99 993เห็นไหม user ตรงนี้มันจะมีปุ่มสีเหลืองขึ้นมาให้กดลิงก์พอเพื่อนๆกดปุ๊บ ก็จะมีเหมือน QR code ทีนี้ผมแนะนำว่าตอนที่ผมทำนะ ผมก็จะล็อกอินเกม Frutti Dino ในมือถือก่อน แล้วก็กดในแอปมือถือนี่แหละ ตรงนี้มันจะมีปุ่มให้ลิงก์พอลิงก์ปุ๊บมันจะขึ้นให้เหมือนมีเป็นเปิดกล้องสแกนได้ QR code ก็จะเป็นการพอสแกนเสร็จปั๊บเพื่อกดลิงก์ได้เลย ก็เป็นอันเสร็จพอลิงก์เสร็จก็ตัว user ID ก็จะขึ้นมาเลย ก็เสร็จเลยครับ แค่นี้ง่ายๆ ง่าย ๆ เลย แค่นี้คือเราจะได้ user ID มาละมาทีนี้ เราจะไปดูการโพสต์กันเนาะเราก็เข้ามาใน Twitter เนาะอันนี้ผมลองโพสต์ไปประมาณ 3-4 ตัวละนี้เดี๋ยวจะลองดูนะเดี๋ยวผมจะเป็นก็ตั้งเลยทวีตผมก็รูปมันเลย นี่นะ ส่วนตัวผมเนี่ย ด้วยความที่ผมมีตัว ไปรีวิวตัว Google App ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะ recheck ยังไงว่าเราไปรีวิวเนาะมันน่าจะเช็คไม่ยาก ผมก็เลยเนี่ยแคปรูปมาด้วยว่าผมเนี่ยไปรีวิว ในตัวของ Google Store ให้เขาให้ทาง Game Dino Frutti Dino Story เนาะเนี่ยผมก็เลยแนบรูปนี้ไปด้วย ซึ่งเขาไม่ได้บอกให้แนบนะ ผมแนบไปงั้นแหละ เพราะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเช็คได้ยังไงว่าเราไปรีวิวให้ ผมก็เลยแนบรูปไป ชัวร์กว่า ซึ่งไม่รู้เขาให้แนบไหมนะ ผมก็แนบแนบไปนะครับ ทีนี้ เราก็จะใส่ตัว นี่ไง Frutti Dino ตัว ID ของเรา เนาะก็เนี้ยใส่ให้ตรงเนาะอย่าพลาดนะ109ตรงนี้มันกด copy เลยนะ กดคลิกทีนึงเนี่ย คลิกปุ๊บ เดี๋ยวผมมาลองกดวางเห็นปะวางได้เลย นะครับ ประมาณนี้จุดสำคัญใส่ เลข user ID แล้วก็สำคัญตัวนี้ hashtag #FruttiDino #FDS Adventure นะ ส่วน 2 อันนี้ผม hashtag เฉยๆเขาไม่ได้บังคับอะไรไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้ ส่วนเพื่อนๆจะใส่อะไรอย่างอื่นไหมขำๆผมก็จะแบบสนุกสนุกพิมพ์อะไรก็ได้ ผมก็แค่พิมพ์ for me สนุกมาก ผมก็ซะหน่อยใส่ให้มันมีอะไรหน่อยเนาะ ดึงดูดดึงดูดดึงดูดความสนใจ ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆประมาณนี้เสร็จแล้วก็ทวีตได้เลย ก็เป็นอันเสร็จ แค่นี้ครับ คือการส่งทวีตก็คือเท่านี้เลย ทำแค่นี้ แล้วก็มีเขาบังคับอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆ ห้ามลืม ห้ามลืมเลย ห้ามลืมเลยนะ คือ เขาบอกว่าให้เราไปเนี่ยเพื่อนกดตรงนี้ได้เลย ให้ไปเห็นไหมไปไลค์และ retweet must เลยนะ เขาใช้คำว่า must เลยนะ แปลว่าถ้าไม่ทำเพื่อนๆจะไม่ได้ร่วมเลย พอกดมาปุ๊บไลค์ retweet ซึ่งผมก็มาไลค์กับ retweet อันนี้ด้วย เพื่อนๆอย่าลืมนะไลค์ retweet นี้ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ไปกด following ก็ไปกด follow ไว้ด้วยเนาะกันเหนียว เขาไม่ได้บอกแต่มันคงต้อง follow อยู่แล้วล่ะ กด follow ผมก็มากดไลค์กด retweet พวกนี้ไอ้ที่เขา pin ไว้ผมก็เลยไลค์ทวีตซะหน่อยแล้ว retweet แล้ว retweet สัก4-5 อันอันล่าสุดเนี่ยนำเราเนี้ยเพื่อความชัวร์ เท่านี้แหละเพื่อนๆก็เป็นอันจบกิจกรรมหนึ่งแล้ว เพื่อนก็ลองส่งดูเนาะเผื่อเราก็จะได้ เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเพิ่งมาเล่นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ได้กิจกรรมแรกกิจกรรม2เพื่อเอา shard มาอัพตัวเนี้ย ไม่แน่ใจว่า จะอัพจนกิจจบเดือนเนี่ยมันจะถึงเลเวล30ไหมอย่างผมเนี่ยผมเล่นมาได้สักพักแหละแล้วพอดีผมได้ตัว shard จากกิจกรรม ก่อนหน้านี้มาเป็น giveaway มาเนาะซึ่งผมดวงดีได้มา ก็เลยทำให้ผมอัพได้เร็ว แล้วก็เล่นมาตั้งนานด้วย ผมเล่นมาสักพักนึงแหละคิดดูดิเนี่ยผมปล่อยทิ้งตัวไดโนที่เลี้ยงไม่ตรงสายทิ้งไปเลยเนี่ยไป34ตัวแล้ว ก็จะประมาณนี้เพื่อนเกมก็น่ารัก ตอนนี้เกมมันมีแต่เลี้ยง พอเลี้ยงได้สายเราต้องการแล้วก็มิ้นออกมา เพราะว่าเนี่ยอนาคตเนี่ยมันน่าจะมีเนี่ย Frutti Dino RPG ผมเดาว่าเกมถัดไปเนี่ย Q2 จะมาเนาะก็คงเอาตัวที่เรามิ้นเนี่ยเอาไปเล่นต่อนะครับ ส่วนเรื่องรายได้ไงเนี่ยเรายังไม่รู้ รายได้ในการเล่นเรายังไม่รู้ แต่ตอนนี้แต่ว่าเราได้มิ้นเนาะ ถ้าเพื่อนมิ้นไม่มีตั๋วมิ้นก็เสียเงินมิ้น แล้วลูกกิจกรรมเราได้มาเราโชคดีเราก็ได้มิ้นเล่นเนาะอย่างตอนนี้ผมมี1ตัวละ นี่เนาะนี่1ตัวนี่ NFT นี่เลย ตัวนี้ผมได้มะพร้าว3อันเลยตรงสายเนาะเป็นสายแท้งแต่นี้ผมก็มิ้นฟรีมาได้จากกิจกรรมครั้งที่แล้วที่เขาจัดเมื่อเดือนที่แล้วเนาะผมได้ตั๋วใบหนึ่งผมก็เลยได้มามิ้นฟรีเนาะก็ได้มาร่วมกิจกรรมได้เล่นสนุกก็เลยมาเล่นก็ดีนะได้ร่วมกิจกรรมดีได้ความสนุกด้วยเกมก็น่ารัก ยังไงก็คลิปนี้ก็น่าจะมีการร่วมกิจกรรมเพียงเท่านี้แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนเล่นตัว arcade กันนะ เนี่ยตัว Frutti Dino Derby เนี่ยดูดิเดี๋ยวไงคลิปหน้าผมจะมาสอนตัวนี้แล้วก็จะมีอนาคตก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับคลิปของ Frutti Dino คือกิจกรรมที่2 3 4 พอมาถึงเวลาลงผมก็จะมา สอนการเล่นร่วม กิจกรรมกับเขานะฮะก็เพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผม All Play Studio ด้วยนะครับสวัสดีครับ